อ่าสวัสดีจ้ะน้องๆทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักสวัสดีพี่แป้งเข้ามาเลย พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักสวัสดีพี่แป้งเข้ามาเลยครับ เราจะมาร่วมเดินทางไปด้วยกัน สู่ความฝันของเรา ความฝันของเราก็คือ บรรจุเป็นข้าราชการ เป้าหมายอยู่ในใจเสมอ จงแน่วแน่ต่อเป้าหมาย อย่าเปลี่ยนเป้าหมายอย่าลดขนาดเป้าหมาย แต่จงทบทวนแผนการและวิธีการสู่เป้าหมาย ยืดหยุ่นได้ปรับเปลี่ยนได้ เพื่อให้ได้วิธีที่ดีที่สุดที่จะให้เราไปถึงเป้าหมายอ้าวใครเข้ามาแล้ว พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักสวัสดีพี่แป้งเข้ามาเลยอ่า พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักสวัสดีพี่แป้งเข้ามาเลยบุ๋มสวัสดีจ้า อ่าวันนี้พี่แป้งจะให้แนวคิดหนึ่งแนวคิดนะ เวลา คือชีวิต ถ้าเราใช้เวลาคุ้มค่านั่นคือเราใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้ว แล้วพี่เคยบอกตลอด ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาเราใช้ชีวิตไม่คุ้มค่านะ อย่าไปเสียใจ อย่าไปคร่ำครวญ อย่าไปจมปักอย่าไป ทุกอย่างในเรื่องที่ผ่านมา พี่แป้งบอกได้เลยว่าในแต่ละวันทุกคนตั้งใจใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าอยู่แล้ว เราตื่นขึ้นมาแต่ละวัน เราได้มีลมหายใจในแต่ละวัน เราพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอยู่แล้ว สำหรับเราอยู่แล้วดังนั้นที่ผ่านมา คุณจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ยี่สิบปีสามสิบปีหรือสี่สิบปี ที่ผ่านมาทั้งหมด ถ้าสมมติว่าคุณมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ตอนนี้อายุสามสิบใช่ไหม คุณมีชีวิตมาแล้วสามสิบปี คุณไม่ต้องไปเสียใจว่าในสามสิบปีนั้นน่ะ คุณเสียเวลาอะไรไปคุณผิดพลาดอะไรไป คุณล้มเหลวอะไรไป ไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องเสียใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อ มองย้อนไปในแต่ละวันเราใช้ชีวิตของเรา คุ้มค่าในแบบของเราอยู่แล้ว แล้วการใช้ชีวิตคือการเติบโต คือการเติบโตการใช้ชีวิต ตอนแรกเราอยู่ในท้องพ่อท้องแม่ เอ้ยท้อง เอ้ยท้องพ่อไม่ได้สิ อยู่ในท้องแม่เก้าเดือน นั่นคือเริ่มต้นชีวิตเรา เราทำอะไรอยู่ในท้องแม่ เรานั่งสมาธิใช่ไหม <laughs> เรานั่งสมาธิใช่ไหมอยู่ในท้องแม่เนี่ย เราเตรียมพร้อม เราเตรียมพร้อมที่จะออกมาสู่โลกภายนอก พอครบเก้าเดือน พอครบเก้าเดือนเราคลอดออกมา เราคลอดออกมามนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อคลอดออกมา ถ้าเทียบกับสัตว์อื่น สัตว์อื่นเขาจะมีช่วงที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย น้อยมาก น้อยมาก อ่ะ อย่างถ้าไก่เป็นไข่ใช่ไหม ตอนอยู่ในไข่เนี่ยก็ไม่เป็นไร พอฟักออกมาจากไข่ก็เป็นตัว เป็นตัวเขาก็เดินได้เลย วัวควายเห็นเราเห็นไหมออกมา ไม่ ไม่สองสามชั่วโมงเขาก็เดินได้แล้ว เขาช่วยเหลือตัวเองได้เลย อาจจะต้องกินนมแม่สักพักหนึ่ง แล้วก็ไปหาหญ้าหาอะไรกินนะ อ่า อย่าง อ่า สุนัขอย่างเงี้ยที่เราเห็นน่ะ เขาออกมาเริ่มแรกอาจจะดื่มนมแม่ อาทิตย์สองอาทิตย์ สักพักเขาก็กินข้าวกินอะไรของเขาได้เองแล้ว ได้เองแล้ว แต่มนุษย์สิ มนุษย์สิ เราต้องอาศัยคนอื่น อาศัยคนอื่นตั้งแต่ตอนจะเป็นคนออกมาเนี่ย อยู่ในท้องแม่เนี่ย เก้าเดือนนี่คืออาศัยแม่นะ พอเราคลอดออกมา คลอดออกมาเราก็ช่วยเหลือตัวเองใดๆไม่ได้ทั้งสิ้น ไม่ได้ทั้งสิ้น มีคนป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนนมทุกอย่าง แล้วเราชีวิตนั่นคือการเติบโต เราก็พัฒนามาเรื่อยๆ จากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็กินข้าวเองได้ เราก็พูดได้ เราก็เดินได้ จากที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย พอเราเกิดมาเรายังไม่รู้อะไรเลย เราก็เรียนรู้ เรียนรู้จากสภาพแวดล้อมอะไรทุกอย่าง นั่นคือการเติบโตของเรา ดังนั้นสิ่งที่พี่พูดก็คือ อย่าเสียใจกับวันที่ผ่านมา เพราะมันเป็นการเรียนรู้อ่ะ อย่าเสียใจ กับวันที่ผ่านมาเพราะมันเป็นการเรียนรู้ทีเนี้ยเมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตเราคือการเรียนรู้ เราต้องโฟกัสเรื่องการเรียนรู้ทีเนี้ย คุณรู้ไหมปัญหาทุกอย่าง เขาเคยบอกแล้วปัญหาทุกอย่างเราจะแก้ปัญหาได้เราต้องใช้สติปัญญา สติปัญญาของเรา ถ้าปัญญาของเราเยอะกว่าปัญหา ปัญหานั้นก็จะ เอาชนะเราไม่ได้ปัญญากับปัญหา วันนี้พี่ให้แนวคิดนะ เฮ้ย จะเขียนปัญญา อ่ะปัญญากับปัญหา ปัญญากับปัญหามันอยู่ด้วยกัน แล้วคุณรู้ไหมปัญหาคือบททดสอบชีวิต ปัญหาคือบททดสอบชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้แล้วก็เติบโต เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และเติบโต และเติบโตเพื่ออะไรล่ะเติบโตเพื่ออะไร เพื่อใช้ชีวิตในแบบของเรา พี่ถึงพูดตลอดว่าเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอหลักการค้นหาตัวเองทำยังไงโชคดี หลักการค้นหาตัวเอง อยากทำอะไรใจคิดอะไรอยากทำอะไรทำเลย หลักการค้นหาตัวเองนะ อยากทำอะไรในใจคิดขึ้นมาแวบเนี่ยอยากทำอะไรทำเลยอย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าอะไรทั้งนั้น ยิ่งอายุน้อย ยิ่งอายุน้อย ยิ่งต้องรีบทำเลยอยากทำอะไรทำเลยลองผิดลองถูกได้แต่ถ้าอายุเยอะแล้วล่ะ ต้องทำยังไง บางคนอายุเยอะแล้วก็ยังไม่รู้ตัวตนเองว่ายังไงโน่นนี่นั่น เขาอ่าพี่เคยอ่านหนังสือคนจีนอย่างเงี้ย เขาจะอยากให้ลูกเขาน่ะรีบลงทุนรีบตัดสินใจทำธุรกิจตั้งแต่ตอนเด็กเลยเพราะอะไรตอนอายุยังน้อยเพราะอะไรอายุยังน้อยสามารถผิด ผิดแล้วแก้ไขใหม่ได้ ผิดแล้วลองถูกลอง ผิดใหม่ๆซ้ำๆได้เพราะเขาอายุยังน้อยแต่ถ้าอายุยังเยอะล่ะถ้าอายุเยอะแล้วล่ะอ่าพี่แป้งให้แนวคิดถ้าอายุเยอะ <laughs> ถ้าอายุเยอะเราต้องหาทางลัดสิ เราต้องหาต้นแบบสิ ถูกไหมทีเนี้ย แล้วเราจะไปทิศทางไหนเราจะไปยังไงเราจะค้นพบตัวเองได้ยังไง ก็ อยากทำอะไรทำเลย อย่าลังเล ยิ่งอายุเยอะแล้วอยากทำอะไรก็ทำไปเลย คุณรู้ไหมวันหนึ่งคุณคิดอยากจะทำบางคนคิดเป็นร้อยอย่างพันอย่างแต่ไม่เคยลงมือทำสักอย่าง ก็เลยยังไม่รู้ว่าอย่างไหนที่เป็นอย่างที่เราชอบ โอเคไหมยังไม่รู้ว่าเป็นอย่างไหนที่เราชอบ ดังนั้นเมื่อคุณคิดอยากทำอะไรคุณทำเลย บางทีคุณอาจจะคิดว่ามันดีเลิศหรูในหัวของคุณเนี่ยพอคุณลงมือทำมันอาจจะแป๊กก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่เวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมบางบางทีอุ้ยอยากทำไอ้นั่นแบบโหยแบบ เห็นคนอื่นทำนะแบบสุดๆเลย น่าจะดีโน่นนี่นั่นแล้วฉันชอบแบบนี้แหละชอบแนวนี้แหละแต่พอไปลงมือทำจริงๆขั้นตอนมันไม่ใช่ มันไม่ถูกกับจริตของเราเออไม่ใช่ว่ะเออฉันฉันนี่เราเรารู้แล้วว่าเราผิด เรารู้แล้วว่าเราคิดผิด เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เราเปลี่ยน การที่ลงมือทำแล้วไม่สำเร็จไม่ใช่การล้มเหลว แล้วการที่เราตัดสินใจทำอะไรแต่ละอย่างแล้วเราไม่ทำต่อก็ไม่ใช่ล้มเหลวจงจำคำพี่ไว้ไม่ใช่ ล้มเหลว แต่ ไม่ใช่ทาง ของเรา ไม่ใช่ทางของเราไม่ใช่เวของเราคำพูดคำนี้ พี่ได้พูดเพราะอะไร พี่ได้ฉายา พี่ได้ฉายาร้อยอาชีพ <laughs> พี่ได้ฉายาร้อยอาชีพมาแล้วนะ เพราะอะไรเพราะพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลย แต่พอพี่ทำแล้วไม่โอเคพี่ก็หยุด ไม่โอเคพี่หยุดเพราะพี่คิดว่ามันอาจจะดีจะเลิศไงพี่ทำไม่โอเคพี่หยุด พี่ก็คิดเรื่องใหม่อีกพี่ก็ทำไม่โอเคพี่ก็หยุด พี่ก็เลิก และหลายคนบอกว่าโอ้โห ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จเลย เธอทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จเลยฉันเห็นเธอไปทำไอ้นั่นแป๊บเดียวแล้วเธอก็เปลี่ยนไปทำไอ้นี่ไอ้นั่นแล้ว ไม่ใช่ฉันไม่สำเร็จนะ มันไม่ใช่เวของฉัน มันไม่ใช่ทางของฉัน ฉันคิดว่ามันจะดีแต่ฉันไปทำแล้วมันไม่ดี ดังนั้น มีอะไรอยู่ในหัว เคยอยากทำอะไรอยู่ในหัวเป็นสิบสิบอย่างพันพันอย่างบางคนซิบคิดมาเป็นสิบปีแล้วยังไม่เคยทำเลย ทำเลยตอนนี้ บางคนคิดมาเป็นสิบปีแล้วยังไม่เคยทำเลยทำเลยตอนนี้ คุณจะได้รู้ว่าคุณชอบอะไรคุณอยากเป็นอะไร จงฟังเสียงหัวใจของคุณจงฟังเสียงหัวใจของคุณ ไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างว่าเขาเห็นเธอทำไอ้นี่แล้วเขาไปเห็นเธอทำไอ้นั่นเขาจะมาดูถูกเธอเขาจะมาว่าเธอทำไอ้นั่นก็ไม่สำเร็จทำไอ้นี่ก็ไม่สำเร็จ เขาไม่ใช่เราเขาไม่รู้ แล้วเขาจะคิดอะไรมันก็เรื่องของเขา มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา โอเคไหม เราเท่านั้นที่จะเป็นคนค้นหาตัวเอง ค้นหาตัวเองให้เจอ อ้าวแล้วตอนนี้หนูจะค้นยังไงล่ะพี่แป้ง อ่างานหนูก็ยังไม่มั่นคงโน่นนี่นั่น ยังไม่มีงานมั่นคงเลยตกงานหางานโน่นนี่นั่น พี่ถึงบอกไง พี่ถึงบอกไงตอนเนี้ย งานเรายังไม่มั่นคงใช่ไหม แล้วเราคิดแล้วว่างานข้าราชการเนี่ยเป็นงานที่มั่นคง จงทำงานจงสอบให้ผ่าน ตรงนี้โฟกัสเลย โฟกัสสอบให้ผ่านบรรจุให้ได้ สอบให้ผ่านบรรจุให้ได้ พอเราบรรจุเสร็จ เราจะมีเวลาว่าง เราจะมีเวลาว่าง มีเสาร์อาทิตย์ แล้วเราจิตใจเราก็จะดีขึ้น เราไม่ต้องกังวลเรื่องงานเรื่องเงิน ทีเนี้ยเราก็มาอยากทำอะไรก็ทำ ดังนั้นเป้าหมายคนเราสามารถมีได้หลายเป้าหมาย แต่จงจัดลำดับเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าวันนี้พี่แป้งบอกว่า คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง คุณอยากทำอะไรคุณไปทำ แล้วก็ปล่อยหนังสือการอ่านหนังสือแล้วไปทำ แต่ถ้าใครไม่ชอบข้าราชการอยู่แล้วไม่อยากทำอยู่แล้ว แต่อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็ไปทำได้เลยนะ ไปทำได้เลยนะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้ว งานอื่นก็ไม่โอเคนะ ที่เราดู อ่ะ เราก็ออกงานมาไม่รู้กี่รอบแล้ว เราต้องหาหลักไว้สักหลักหนึ่ง เราต้องหางานมั่นคงไว้สักงานหนึ่ง ดังนั้นจงโฟกัส สอบให้ผ่าน เอางานเนี้ยเป็นงานหนึ่งงานที่มั่นคง หนึ่งงานที่มั่นคง เอาเป็นหนึ่งงานที่มั่นคง เสร็จแล้ว คุณมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง ต้องเสร็จนะ ต้องทำให้เสร็จ อาจจะสองปีถึงสามปี อ่า แต่ระหว่างทางต้องหยุดคิดไหม ไม่ต้องหยุด ระหว่างทางเนี่ย คุณก็คิดว่า ใจจริงๆ คุณน่ะชอบทำอะไร คุณก็คิดวางแผนไว้ หรือคุณจะแบ่งเวลา หนึ่งชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงทำในสิ่งที่คุณรัก ควบคู่ไปด้วยก็ได้ เพราะมันสามารถแบ่งเวลาได้ แต่ถ้าคุณได้หนึ่งงานที่มั่นคงแล้ว พี่แป้งอยากให้ทุกคนเลย ทุกคนที่โฟกัสแล้วเลือกแล้วคัดแล้วว่างานราชการนี่แหละ จะเป็นงานที่ตอบโจทย์เรา จะเป็นงานที่มั่นคง จะเป็นงานที่เราเมื่อได้ทำงานแล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องงานอีกต่อไป จงโฟกัสลุยดับเครื่องชนเอาให้เสร็จ เอาให้ได้ เมื่อบรรจุเสร็จแล้วฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ทำไปเลย ทำไปเลย แล้วที่ผ่านมาอย่าไปเสียใจ อย่าไปเสียใจโอ้ยถ้าเจอพี่แป้งไวกว่านี้ฉันก็สอบผ่านไปแล้วแหละดูซิฉันเสียไปเวลาไปเท่านั้นเท่านี้ไม่เกี่ยว ทุกคนใช้ชีวิตคุ้มค่าอยู่แล้วในแต่ละวัน เราตื่นขึ้นมารับรองทุกคนตื่นขึ้นมาพยายามใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุดอย่างมีความสุขอย่างที่เราต้องการ แต่บางครั้งในโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการซะทุกอย่าง แต่ที่แน่ๆคือเราได้ใช้ชีวิตของเราเองคุ้มค่าแล้วในแต่ละวันอย่าไปเสียใจในวันที่ผ่านๆมา จงตั้งใจใหม่ในวันต่อไปจงตั้งใจใหม่ในวันต่อไปถ้าอายุน้อย อ่ะอายุน้อย อายุเยอะอายุน้อยตั้งใจตอนนี้สำเร็จไว แล้วก็ได้ค้นหาตัวเองไว ถ้าอายุมากก็ต้องรีบลุยรีบลุยแล้วสิ่งที่จะเสร็จไวได้คืออะไรรู้ไหมทางลัด คือมองหาต้นแบบ หาคนที่เขาทำสำเร็จ แล้วทำตามเขา ทำตามเขาไม่ใช่ว่าลอกเลียนแบบนะเอาแนวทางแนวคิดมาเหมือนพี่บอกตอนนี้มีคนออกมาสอนมาติวเยอะแยะเลยแต่ละคนเขาบอกว่ายังไงพอเราประมวลภาพแต่ละคนเขาบอกว่ายังไง ต้องอ่านหนังสือต้องทุ่มเท ต้องลุยแบบสุดๆเลยถึงจะสอบผ่านถูกไหมดังนั้นเราควรทำตามไหมควรทำตาม จะอายุน้อยหรืออายุมาก แต่ละอย่างสิ่งที่เราอยากจะทำ เราไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เรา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 ไม่ต้องไปแบบว่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะทิฐิอ่ะฉันจะไม่ไปตามแบบใครฉันจะไม่ไปลอกเลียนแบบใครฉันจะคิดขึ้นมาใหม่ เอาจริงๆในโลกใบนี้ สิ่งที่ใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีเลย สิ่งที่ใหม่แทบจะไม่มีเลยให้เราใช้แนวคิดคือ หาต้นแบบแล้วก็ต่อยอด หาต้นแบบแล้วก็ต่อยอดนี่คือทางลัด หาต้นแบบแล้วก็ต่อยอดนี่คือทางลัดไม่ต้องไปคิดเอง อยากจะเก่งคณิตศาสตร์ไม่เอาละที่ใครคิดมานักคณิตศาสตร์ที่เขาคิดมาไม่เอาฉันจะไปคิดใหม่สองคูณสองอาจจะไม่เท่ากับสี่ก็ได้ ฉันจะไปคิดทฤษฎีขึ้นมาใหม่ ต้องไหมต้องไหมไม่ต้อง อยากจะเก่งคณิตศาสตร์ก็ไปหาความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์หนังสือที่เขาเขียนไว้อะ ไปเรียนรู้เรียนรู้จากตัวบุคคลเรียนรู้จากหนังสือได้หมดเลยคุณรู้ไหมหนังสือหนึ่งเล่ม มันหมายถึงชีวิตคนหนึ่งคนนะ นั่นคือเราไปอ่านหนังสือคนหนึ่งเขียนเนี่ย ประสบการณ์ชีวิตของเขาแง่มุมของเขาทั้งชีวิตของเขาเขาเขียนออกมาเราไปอ่าน พอเราไปอ่านเราใช้ยังไงเราไม่ได้เลียนแบบนะ เราไม่ได้เลียนแบบ เราต่อยอดเราหาต้นแบบ ที่ตรงกับจริตเราแล้วเราเอามาต่อยอด แล้วเราสามารถมีต้นแบบได้มากกว่าหนึ่ง จะเป็นร้อยหรือเป็นสิบก็ได้ แล้วแต่ แล้วเราดึงเอาส่วนดีของแต่ละคนออกมาแล้วมารวมเป็นตัวเราเองมารวมเป็นตัวเราเองดังนั้นในโลกใบนี้เขาบอกว่าการเรียนรู้ที่ง่ายที่สุด ที่เป็นทางลัดที่สุดคือเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ประสบการณ์ของคนอื่นก็จากตัวเขาตรงๆเราเห็นเขาคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงหรือจากหนังสือที่เขาเขียนเขาถ่ายทอดออกมา พี่บอกแล้วหนังสือเรื่องหนึ่ง คนเขียนสิบคนก็เป็นสิบแง่มุม แต่ละคนเจอเรื่องนั้นคนละแง่คนละมุมคนละแบบ ดังนั้นทุกอย่างเลยคุณต้องเปิดใจ เปิดใจท้ายที่สุดแล้ว คุณต้องเปิดใจให้ตัวเอง อย่าไปเสียใจอย่าไปกังวลบางคนหนูเคยผิดหวังมาแล้วแล้วหนูจะผิดหวังแบบนั้นอีกไหมโน่นนี่นั่นคุณไม่ต้องไปห่วง เรื่องอดีตเรื่องอะไรคุณไม่ต้องคิดคุณคิดเรื่องต่อไปแล้วถ้าปัญญาคุณเยอะ ปัญหาคุณจะเล็ก ปัญญาคุณเยอะปัญหาคุณจะเล็กแล้วถ้าคุณแก้ปัญหาหนึ่งปัญหาได้ปัญหานั้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคุณอีกรอบหนึ่งคุณก็จัดการมันได้เพราะคุณรู้แล้วแล้วปัญหาก็คือการทดสอบชีวิต ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเข้ามากระทบกับชีวิตเราเราก็ไม่ต้องเติบโตหรอกนอนอยู่เฉยๆหิวก็ให้พ่อกับแม่ป้อน ก็คือไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องโตก็ได้เป็นเด็กอยู่แบบนั้นแหละถ้าเราไม่ต้องการทดสอบอะไรกับชีวิตเราเราไม่ต้องการผ่านบททดสอบอะไรเราไม่ต้องการผ่านปัญหาชีวิตอะไร การเรียนรู้คือการเติบโตการเติบโตคือมันต้องผ่านเส้นทาง ผ่านเส้นทางระหว่างเส้นทางมันก็คือบททดสอบชีวิตก็คือปัญหานั่นแหละอย่าคิดว่าปัญหามันเป็นปัญหาคิดว่าเป็นบททดสอบชีวิตฉันจะต้องผ่านบททดสอบชีวิตนี้ไปให้ได้แล้วฉันจะผ่านมันไปได้ยังไงฉันต้องมีปัญญา ฉันต้องมีปัญญาฉันต้องคิดหาแผนที่จะจัดการด่านด่านนี้ไปให้ได้เหมือนเราเล่นเกมอ่ะมันต้องผ่านไปทีละด่านทีละด่านแล้วเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วยิ่งเรามีปัญญายิ่งเราศึกษาค้นคว้าหาความรู้มากขึ้นเท่าไหร่ปัญญาเราเยอะขึ้นเท่าไหร่ปัญหาเราก็จะเล็กลงน้อยลง แล้วเราจะรู้วิธีการจัดการกับปัญหา ดังนั้นชีวิตเราไม่มีปัญหาหรอก นอกจากเราคิดว่าเรามีปัญหา โอเคไหม ดังนั้นมันจะมีทางออกเสมอ เหมือนกับการเราจะเตรียมสอบกพเนี่ย ตอนแรกเรานึกอะไรไม่ออกคิด ทางไหนอะไรก็ไม่ออก พอมาเจอพี่อ่ะพี่แนะนำจะสอบข้าราชการต้องสอบกพก่อนนะ มันเป็นภาคกนะ แล้วต้องไปเตรียมสอบภาคขอนะ ไปสอบภาคคอนะ จะสอบกพนะ มันมีสอบคณิตอังกฤษไทยนะ แล้วก็กฎหมายนะ กฎหมายออกเรื่องอะไรโน่นนี่นั่น เราเริ่มมองภาพออก เราเริ่มมีความรู้จากตอนแรกที่เราไม่รู้อะไรเลย โอเคไหม โอเคไหม อ้าว สรุปแล้ววันนี้ที่จะพูดทั้งหมดเนี่ย ที่จะพูดทั้งหมดเนี่ย จงรีบหาตัวเองให้เจอ แล้วถ้าตอนนี้ใครยังไม่เจอตัวเอง ใครยังไม่เจอตัวเอง แต่ได้ตัดสินใจแล้วว่างานข้าราชการเป็นงานที่เราเลือกที่เราจะทำ จงทำให้สำเร็จ แล้ว ช่วงนั้นช่วงที่เราสำเร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องโฟกัสหาตัวเองให้เจอ เพราะอะไร เพราะเนี่ย นะบุ๋มช่วงที่บุ๋มตอนบุ๋มเรียนกับพี่ พี่ก็กำลังคลั่งไคล้ปรัชญาอยู่นะ คลั่งไคล้ปรัชญา ปรัชญาสรุปแล้วอ่านมาทั้งหมดคำว่าปรัชญาแปลว่าอะไรรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าปรัชญาแปลว่าอะไร แปลว่าลักปัญญา ลักปัญญาคือคุณต้องคิด คิดหาเหตุหาผลหาทุกอย่าง ท้ายที่สุดแล้วการคิดหาเหตุหาผลหาทุกอย่างคือ หาว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณเป็นใคร คุณจะใช้ชีวิตแบบไหน แต่คุณไม่ต้องไปถามคนอื่นนะ ถามหัวใจของคุณเอง ถามหัวใจของคุณเอง แล้วไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรในโลกใบนี้ พี่ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องไปยึดติดศาสนาหรือไม่ต้องไปยึดติดอะไรนะ แต่ยังไม่ต้องไปยึดติดฟังเสียงหัวใจตัวเองก่อน เพียงแค่ว่า อย่าให้มันผิด เออ เออ ปรัชญา ปรัชญา อ่า ปัญญา ปัญญาเมื่อก่อนสมัยโสเคติส เออ พอพูด พอพูดตรงนี้ เนี่ย จะถูกใจโชคดีเลย คุณธรรมคือปัญญา สมัยโสเคติส เขาเพิ่งมาแยก เขาเพิ่งมาแยกปัญญากับคุณธรรมออกจากกันนะ สมัยก่อนพวกนักปรัชญาพวกอะไรเนี่ย คนที่มีคุณธรรมเขาถือว่าเป็นคนที่มีปัญญา คนที่มีคุณธรรมคือคนที่มีปัญญา ดังนั้นสิ่งที่พี่แป้งบอกว่าฟังเสียงหัวใจตัวเอง ต้องฟังอยู่ในคุณธรรม ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะเราเป็นสัตว์สังคม เราต้องอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ แม้กระทั่งเราเกิดมาเรายังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองเลย เพื่อนคนอื่นๆช่วยเหลือเรา แม่เราพ่อเรา ครอบครัวเราช่วยเหลือเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วต้องมีคุณธรรม แล้วต้องไปในแนวทางคุณธรรมนะ คุณธรรมเขาบอกว่าเก่ง เก่งแต่ไม่มีคุณธรรมก็ไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ฟังนะ คุณประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ถ้าคุณมีปัญญาแล้วคุณไม่มีคุณธรรม แม้กระทั่งตัวคุณเอง คุณก็สร้างคุณประโยชน์ให้คุณไม่ได้ คุณมีแต่ทำร้ายตัวเอง อ้าว ถ้าปัญญาดีไปขโมยของ ไปอ่างัดตู้เซฟโน่นนี่นั่นคิดไงปัญญาดีไง เป็นไงโดนจับโดนขังคุก ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไหม ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ได้ทำให้ตัวเองสูงส่ง หรือว่าไม่ได้ทำให้ตัวเองไอ้นี่ขึ้นเลย โอ้ ถ้าพูดไปเนี่ยยาวแล้ว ยาวแล้ว แต่คีย์สำคัญของพี่ก็คือ จงค้นหาตัวเองให้เจอ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง อย่าเพิ่งไปยึดติดอะไร อย่าเพิ่งไปยึดติดอะไร อย่าไปบอกว่าหนูอยากจะทำอย่างนี้ แต่ว่าหนูนับถือศาสนานี้ หนูทำไม่ได้ หนูอยากจะทำแบบนี้ แต่ว่าแม่ของหนูพ่อของหนูจะอย่างนั้นอย่างนี้หนูทำไม่ได้ ตัดออกไป อย่ายึดติด แต่คำว่าอย่ายึดติด ไม่ใช่ไร้คุณธรรม เราต้องดูเหตุและผล เราต้องรู้เหตุและผล แต่คำว่าอย่ายึดติดคือ พยายามทำตามเสียงหัวใจตัวเอง โดยที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นั่นคือยึดถือคุณธรรม ยึดถือคุณธรรม ถ้าคุณไม่มีคุณธรรมตัวคุณเองก็เดือดร้อน อ่ะ โอ้ ไปยาว พอแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ววันนี้ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ ได้แนวคิดดีๆไหมวันเนี้ย ได้แนวคิดดีๆ ได้ไอเดียดีๆจากพี่ไหม ถ้าได้กดเก้าเข้ามาหน่อย ได้แนวคิดดีๆ ได้ไอเดียดีๆจากพี่ กดเก้าเข้ามา กดเก้าแล้วก็พิมพ์คำว่าจะไปค้นหาตัวเองให้เจอ การที่จะค้นหาตัวเองให้เจอเหมือนพี่บอกนั่นแหละ ตั้งคำถามเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องการอะไร เราอยากจะฝากอะไรไว้กับโลกใบนี้ แล้วในใจเราคิดอยากทำอะไร ในใจเราอยากทำอะไรทำเลย ไม่ต้องไปลังเล ไม่ต้องไปอะไรนะ ไม่ต้องไปลังเล ไม่ต้องไปอะไร ไม่มีอะไรยึดติดเรา ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเรา ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเรา แม้กระทั่งครอบครัวโน่นนี่นั่น พ่อกับแม่จะฟังเสียงเรา ถ้าเรา ทำให้ท่านเห็นว่าเราเอาตัวรอดสิ่งที่เราเลือก มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข พ่อกับแม่พร้อมสนับสนุนเรา โอเคไหมโอ้ทุกคนบอกว่า ก้าวจะไปหาตัวเองให้เจอหาตัวเองให้เจอนะ การที่จะสอบเป็นข้าราชการนี่เป็นแค่หนึ่งงานที่มั่นคงเท่านั้นนะ คุณเข้าไปทำงานคุณยังไม่รู้ว่างานราชการจะตอบโจทย์คุณหรือเปล่านะ บางคนอยากจะเป็นมากๆสอบเข้าไปไปทำงานแค่ปีสองปีลาออกก็มีนะ มันยังไม่ใช่ตัวตอบโจทย์เรานะ ก็ยังอยู่ในคิด งานหนึ่งงานงานราชการก็ยังอยู่ในสิ่งที่อยากทำอะไรก็ทำนี่ไง อยากเป็นข้าราชการก็ทำทำให้เสร็จทำให้ได้แล้วเข้าไปแล้วใช่หรือไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกทีนี่แหละคือการหาตัวเอง งานราชการบอกว่าโหยหนูใฝ่ฝันหนูโน่นนี่นั่นเข้าไปอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่นะโอเคไหมโอเค วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราเรียนอะไรกัน พรุ่งนี้เรียนคณิตเรียนคณิตสองวันแล้วก็ตามด้วยกฎหมายเรียนคณิตสองวันแล้วก็ตามด้วยกฎหมายสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคน ที่เข้ามารับฟัง พี่แป้งเชื่อว่า มันมีประโยชน์แน่นอนมันมีประโยชน์แน่นอน เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะไรทั้งนั้นในโลกใบนี้ไม่ต้องไปคิดทฤษฎีใหม่ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น จงหาต้นแบบแล้วก็ต่อยอดนี่คือทางลัด จงหาต้นแบบแล้วก็ต่อยอดนี่คือทางลัดแล้วทำทุกอย่างตามเสียงหัวใจตัวเอง แล้วยึดมั่นในคุณธรรม อย่าผิดศีลธรรม อย่าผิด จริยธรรมคุณธรรมคือความถูกต้อง ทำให้มันถูกต้องทำให้มันถูกต้องโอเคนะอ่ะไปจริงๆแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้ะ